สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้สูตรใหม่เด่นล่างสี่ตัว มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้ก็ คาดหวังว่าเขาจะเดินแบบระยะยาวนะครับ เดินแบบระยะยาวเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็สิบเจ็ดงวดนะครับ หลุดไปสองงวดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สิบเจ็ดงวดนะครับ หลุดไปสองงวดนะครับ สูตรนี้นะครับ <coughs> เรามาดูครับสถิติงวดแรกเขานะครับ งวดแรกก็จะได้ เก้าศูนย์หกเจ็ด นะครับ ผลก็ออกที่ เก้าสี่ นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมาได้ ห้าหกสองสาม นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ สามเจ็ด ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ <coughs> แล้วก็ถัดมาได้ แปดเก้าห้าหก นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่ ห้าเก้า งวดนี้มาสองตัวเลยนะครับ มาสองตัวเลยนะครับ งวดนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ผลก็ออกที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขศูนย์ก็มาเบิ้ลนะครับ งวดนี้นะครับ สองตัวล่างนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ <coughs> ถัดมาก็ได้ หนึ่งสองแปดเก้า นะครับ ผลก็ออกที่ สามสอง เลขสองก็มาเข้าอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ถัดมานะครับ ได้ สองสามเก้าศูนย์ นะครับ ผลก็ออกที่ สามแปด นะครับ งวดนี้ก็มาติดอยู่ที่เลขสาม ผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ถัดมาได้ เก้าศูนย์หกเจ็ด นะครับ ผลก็ออกที่ หกหนึ่ง นะครับ เลขหก หกก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ได้ สองสามเก้าศูนย์ นะครับ ผลก็ออกที่ สองหนึ่ง นะครับ เลขสองก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้ก็ผ่านนะครับ <coughs> แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นงวดที่เก้านะครับ <coughs> งวดที่เก้านะครับ ได้ สองสามเก้าศูนย์ นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ ห้าหนึ่ง นะครับ งวดนี้ไม่เห็นเลขห้ากับเลขหนึ่งเลยนะครับ สี่ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าหลุดเลยนะครับ หลุดไปนะครับ ก็ตามกันต่อครับ ตามกันต่อครับ วันนี้ก็ได้ สองสามเก้าศูนย์ นะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ สองสาม นะครับ ก็ วันนี้ก็มาสองตัวเลยนะครับ ก็ผ่านนะครับ เป็นงวดที่สิบนะครับ แล้วงวดที่สิบเอ็ดนี้นะครับ <coughs> งวดที่สิบเอ็ดก็ได้ สี่ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็มาสองตัวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาก็สี่ตัวนี้ก็มาสองกับสาม งวดนี้ก็มาห้ากับหนึ่งนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ สิบเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดที่สิบสองนี้นะครับงวดที่สิบสองนี้ก็จะได้ สอง สาม เก้า ศูนย์นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนะครับภายในงวดนี้เห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สิบสองนะครับ และถัดมางวดที่สิบสามก็ได้หนึ่ง สอง แปด เก้านะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับพี่น้อง งวดนี้ไม่มีเลขห้าแล้วก็ไม่มีเลขสี่ก็ถือว่าหลุดนะครับหรือว่าพลาดไปนะครับสูตรนี้นะครับก็ถือว่าพลาดไปไม่เป็นไรนะครับก็มาตามกันต่อนะครับ มาตามกันต่อนะงวดที่สิบสี่นะครับ ก็จะได้ ห้า หก สอง สามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกที่สาม สองนะครับภายในงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็มาเข้าสองตัวเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ มาเข้าสองตัว มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยนะครับผ่านเป็นงวดที่สิบห้านะครับในสิบสี่นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สิบสี่แล้วงวดที่สิบห้านี้นะครับได้สาม สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่สาม หกนะครับภายในงวดนี้นะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ผ่านนะครับ แล้วก็ถัดมางวดที่สิบหกนะครับได้เจ็ด แปด สี่ ห้านะครับเจ็ด แปด สี่ ห้า ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่แปด ห้านะครับ งวดนี้ก็มาสองตัวนะครับพี่น้อง มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยก็ผ่านเป็นงวดที่สิบหกนะครับ <coughs> แล้วงวดนี้แหละครับงวดที่สิบเจ็ดนี้ได้ หก เจ็ด สาม สี่นะครับผลลัพธ์ก็ออกที่อะไรนะครับศูนย์ หกนะครับที่ผ่านมานี้นะครับ ครับ ศูนย์ หกก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับภายในงวดนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมาเข้าตัวนี้นะครับ ครับ สิบเจ็ดงวดนะครับหลุดไปสองงวดนะครับพี่น้องนะครับ แล้วงวดที่สิบแปดนี้แหละครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ สิบแปดนะครับ อ่า ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนนะครับทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมามาลุ้นเลยนะครับสูตรนี้นะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับก็จะไม่ อยากให้คลิป ยาวนะครับ มามาลุ้นเลยครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับเป็นสูตรนี้นะครับ ก็ใช้สองตัวล่างนะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับ ออกอยู่ที่ศูนย์หกใช่ไหมครับที่ผ่านมานะครับสองตัวล่างก็ออกแปดแปดนะครับเบิ้ลนะครับบนนะครับ สองตัวล่างศูนย์หกบนแปดแปดนะครับ ออกเลยนะครับศูนย์หกนะครับที่ผ่านมานะครับศูนย์หกนะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดนี้ล่ะครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับศูนย์ หกใช่ไหมครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ครั้งเลยนะครับ อ่ามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้องว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หกบวกหนึ่งก็จะได้เจ็ดนะครับได้เด่นตัวแรกนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ แปดนะครับแล้วก็แปดบวกหกนะครับแปดบวกหกก็ได้สิบสี่ก็ ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับ สี่บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ห้านะครับอ่างวดนี้ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ได้เจ็ดแปดสี่ห้าว่าจะมาตัวไหนกันนะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เจ็ดแปดแล้วก็สี่ห้านะครับ เจ็ด แปดแล้วก็สี่ แล้วก็ห้านะครับ สูตรนี้คาดหวังว่าเขาจะเดินต่อนะครับเดินแบบระยะยาวเลยนะครับสูตรนี้นะครับ ถ้าบางทีก็ไม่มาล่างก็จะมาบนนะครับ อย่างน้อยก็มาบนนะครับถ้าไม่มาล่างก็จะมาบน นะครับเหมือนกับงวด ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งใช่ไหมครับได้สองสามเก้าศูนย์นะครับ สองสามเก้าศูนย์บนก็ออกอะไรนะครับ บนก็ออกอยู่ที่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขศูนย์ใช่ไหมครับนะครับ แล้วก็งวดนี้อีกห้าสี่ใช่ไหมครับ ห้าสี่ ก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วจะได้หนึ่งสองแปดเก้านะครับ แล้วสามตัวบนออกเลยนะครับ แปดเก้าสี่ใช่ไหมครับมาสองตัวเลยนะครับแปดและเก้านะครับบนนะครับเห็นไหมครับ แปดเก้าสี่ผลสองตัวล่างก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับนะครับ ก็จะมาหลุดเข้าขึ้นบนนะครับถ้าไม่มาล่างก็จะมามาบนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรล่างนะครับ บางงวดก็มาทั้งบนและมาล่างนะครับ มาทั้งบนและมาล่างนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาใช่ไหมครับตามสูตรก็ได้เจ็ด แปด สี่ ห้านะครับ สามตัวบนก็ออกอยู่ที่สาม แปด แปดนะครับนะครับ ครับสาม แปด แปดนะครับก็มาติดบนเลขสามนะครับติดล่างก็ เลขหกนะครับแล้วงวดนี้ก็จะได้เจ็ด แปด สี่ ห้านะครับ เจ็ด แปด สี่ ห้าจะมาตัวไหนกันล่างนะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ล่างนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณเหมือนแบบช่องไทยพารวยนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่ได้กดแชร์ออกไปให้ เพื่อนๆหรือพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปกันนะครับ เผื่อจะได้มีท่านอื่น ได้เห็นได้ชมกันไปด้วยนะครับเผื่อมีโชค พร้อมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับเจ็ด แปด สี่ ห้าต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับล่างนะครับหรือว่าจะมาบนด้วยนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ